ภาพสุดเซอร์ไพรส์บิ๊กเอ็มหอบกระเช้าเข้าสวัสดีผู้ใหญ่ที่ช่องเก่า พระเอกบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมเผยภาพหอบกระเช้าดอกไม้กลับไปไหว้ผู้ใหญ่ช่อง7อดีตต้นสังกัด หลังมีประเด็นร้อนแรงโดนยกเลิกสัญญาเพราะพิษประเด็นดราม่ารางวัลที่1ทิปโดยบิ๊กเอ็มเผยว่าไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาบ้าง คนในครอบครัวคือคนแรกที่รักและอยู่เคียงข้างเราเสมอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ผมก้าวมาจากบ้าน พี่น้องทุกคนก็รักและให้กำลังใจผมเสมอมา วันนี้ผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ และคำอวยพรจากผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกท่าน รวมถึงพี่น้องช่อง 7 HD เยอะมากครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผม จนผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆครับ ยอมรับว่าใจหาย เพราะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่พอได้เห็นรอยยิ้ม และการต้อนรับของพี่ๆทุกคน ผมก็ได้รับรู้ว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราอยู่ในใจของทุกคนเสมอ ขอบคุณแฟนๆช่อง 7 ด้วยนะครับ วันหนึ่งผมจะกลับมาหาทุกคนนะครับ Home is always home CH7 HD